5.1 9ให้ตายเธอ <laughs> สุดท้ายก็ได้โหลดในคลิปเกนชินอยู่ดี มีกี่โลไม่รู้แต่เราจะกด แรกเอา68โล เยี่ยมไปโอ้ โดรีC6ก็ เป็นโดรีC6 เป็นแค่เดสเลย เป็นแค่ดิส เพีย แค่เดส
ハロハロー。
ฮัลโหลฮัลโหล
うちは小玉のこのXilonen。道具の鍛造依頼なら直接言ってね。
ไปแล้ว
まあ手元に。
มาแล้วจ้า อาวุธ ความแรงคลิก yes ความป้องกัน ซึ่ง ได้ดาบเชียวดีมากเลย <laughs> สวยดาบสวย เรียกเป็นดาบชิวลีแล้วกันเพราะอยากได้ดาบชิว อาวุธล่าสุดเราเพิ่งเปิดไป อาวุธ เราเพิ่งเปิดไปได้ Lost Pay มาล่าสุดนะครับ ซึ่ง ถามว่าดาบไหนคุ้มกว่ากันตอนนี้ ยังไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยมาเล่นตอนเย็นแล้วกันครับเจอกัน
傭兵としてのモットー？
เย้